สวัสดีครับ พบกับช่องบอลสเต็ปสองชี้ตรงเป้าทุกวันเช่นเคยเวลา หกโมงเช้าวันนี้เป็นวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟุตบอลสเต็ปสองวันนี้ผมคัดตัวเต็งที่มั่นใจที่สุดจะเป็นศึกโปรตุเกสคัพและโคปาอิตาลีก่อนอื่นเรามาดูผลงานย้อนหลังเมื่อวันที่ เจ็ด กันก่อนเลยนะครับ คู่แรกจะเป็นคู่ระหว่างทางเจ้าบ้านมาลากาพบกับทีมเยือนเลอันโซเซียนดาดคู่นี้ผมฟันธงเลอันโซเซียนดาดจบไปในสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนคู่ที่ สอง จะเป็นคู่ระหว่างทางเจ้าบ้านเตเนริเฟ่พบกับทีมเยือนลาสพันมาร์คู่นี้ผมฟันธงลาสพันมาร์ได้แพ้ให้กับเตเนริเฟ่ไปในสกอร์สองประตูต่อศูนย์ใครที่ยังไม่ได้กลับไปดูคลิปย้อนหลังอย่าลืมกลับไปดูกันด้วยนะครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกจะเป็นคู่ระหว่างทางเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับทีมเยือนทอนเดล่าคู่นี้จะแข่งกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าการพบเจอกันระหว่าง สอง ทีมนี้ สอง นัดล่าสุด นัดแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เป็นทางสปอร์ติ้งลิสบอนที่เอาชนะไปได้ในสกอร์สามประตูต่อหนึ่งส่วนนัดล่าสุดเป็นทางสปอร์ติ้งลิสบอนที่เอาชนะไปอีกในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเรามาดูฟอร์ม สาม นัดล่าสุดของทั้ง สอง ทีมมันก่อนเลยนะครับ โดยฟอร์ม สาม นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนชนะมา สาม นัดรวดเลยนะครับ นัดแรกชนะทอนเดล่าไปในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนัดที่ สอง ชนะปอติโมเนนเซ่ไปในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งส่วนนัดล่าสุดชนะเอสโตรินไปในสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งฟอร์มถือว่าร้อนแรงมากเลยนะครับในตอนนี้ ส่วนฟอร์ม สาม นัดล่าสุดของทางทีมเยือนทอนเดล่าชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดแรกแพ้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนัดที่ สอง ชนะโอลิเวียเอเลนเซ่ไปในสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนนัดล่าสุดเสมอกับดามาไดล่าไปในสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งเจ้าบ้านสปอร์ติ้งจากลีกสูงสุดกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังเข้าฝัก ด้วยการเข้าวิน ห้า นัดซ้อน อย่างไรก็ตามเปิดบ้านในบอลถ้วยวันนี้ จะไม่มีชื่อของอุตมาเน่ฮิเดมาซะและเจนี่คาตาโมสามแข้งที่ต่างตำแหน่งที่ติดรับใช้ชาติ คาดว่าการจัดทัพวันนี้เตรียมส่งนักเตะ ชุดผสมลงบูตามสูตร ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์เนโน ตินเกา และเปาลินโย พร้อมตบเท้ามาเป็นตัวเลือกในการลงสนาม ส่วนทางดอนเทล่าแขกรับเชิญจากเซกุนดาภาพรวมถือว่าเป็นรองกว่าเยอะ ทั้งขุมกำลังและชื่อชั้นของทีม แต่ถึงอย่างนั้นเชื่อว่าเกมนี้จะจัดทัพชุดที่ดีที่สุด เพื่อสร้างความประทับใจ และสร้างความลำบากให้กับคู่แข่ง ด้านเกมรุกจะมีตัวชูโรงอย่างโรแบโต ลุยโกเมส และลวนฟารีสรอเป็นตัวทีเด็ดต่อไป ยิ่งเล่นยิ่งยอดเยี่ยมสำหรับสปอร์ติ้งลิสบอนเนื่องจากตอนนี้เป็นฝ่ายคว้าชัยมา ห้า นัดซ้อนและที่สำคัญเกมรุกยิ่งทำประตูขั้นต่ำสองเม็ดทั้งหมด เกมนี้เป็นบอลถ้วยก็ตาม แต่ความมั่นใจเต็มเปี่ยมขนาดนี้ ยังไงก็ต้องจัดเต็มเช่นเคย ที่มั่นใจเช่นนี้ก็เพราะผู้มาเยือน ทีมที่มาจากลีกเซกุนย่าแถมผลงานยังดูไม่ดีอีกซะด้วย แล้วกับการเจอทีมลีกเบอร์หนึ่งในตอนนี้ ไม่ว่าจะมองมุมไหนโอกาสแพ้เละเทะมีสูงมาก คู่นี้ผมขอฟันธงสปอร์ติ้งจัดหนักซัดไม่เลี้ยงแน่นอนครับคู่ที่ สอง จะเป็นคู่ระหว่างทางเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าพบกับทีมเยือนโบโลญญาคู่นี้จะแข่งกันในเวลาตีสามการพบเจอกันระหว่าง สอง ทีมนี้ สอง นัดล่าสุด นัดแรกจะเป็นโบโลญญาที่เอาชนะไปได้ในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งส่วนนัดล่าสุดจะเป็นทางฟิออเรนติน่าที่เอาชนะไปได้ในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งก่อนอื่นเรามาดูฟอร์ม สาม นัดล่าสุดของทั้ง สอง ทีมกันก่อนเลยนะครับ โดยฟอร์ม สาม นัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าชนะ สอง แพ้ หนึ่ง นัดแรกชนะมอนซ่าไปในสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนนัดที่ สอง ชนะโตริโนไปในสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และนัดล่าสุดแพ้กับซันเซาโลไปในสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เรามาดูฟอร์ม สาม นัดล่าสุดของทางทีมเยือนโบโลญญากันบ้างนะครับชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดแรกชนะอันตาลันตาเป็นสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นัดที่ สอง แพ้กับอูดิเนเซ่ไปในสกอร์สามประตูต่อศูนย์ส่วนนัดล่าสุดเสมอกับเจนัวเป็นในสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งฟิออเรนติน่าเจ้าบ้านสูงสุดภายใต้การคุมทัพของวินเชนโซ อิตาเลียโนถือว่าเริ่มต้นศักราชใหม่ไม่ค่อยดี ด้วยการปาชัยและแพ้ถึง เก้า นัดสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามมีตัวเจ็บเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ตัวก็คือคริสเตียนคูอาเม่และเอมบาล่าสองตัวลุกที่ติดภารกิจรับใช้ชาติ อย่างไรก็ตามการจัดทัพวันนี้อาจมีการปรับทีมเล็กน้อย คือโอลิเวอร์นายทวารมือสองที่จับบอลถ้วย เช่นเดียวกับลูคัสเบนทาน ดาวยิงอาเจนที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาพร้อมเรียกใช้งานได้ตามเดิม ส่วนทางโบโลญญาผู้มาเยือนทีมลีกสูงเช่นเดียวกัน แต่อย่างน้อยๆก่อนออกไปเยือนวันนี้ ติอาโกมอนตา มีข่าวดีเพราะจะกลับมาได้ตัวเลวิสเฟอร์กูสัน ห้องเครื่องตัวสำคัญที่พ้นโทษแบนกลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้ ขณะที่แข้งอย่างคูลัสสโกลูปสกี้ แซมบูเคมา อเล็กซิส ปีกขวาที่นัดล่าสุดต่างนั่งเป็นตัวสำรอง ทั้งหมดมีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้ เช่นเดียวกับหัวหอกโจชัว ที่จะได้ลงล่าตะข่ายแน่นอน เนื่องจากเกมลีกนัดต่อไปเขาจะติดโทษแบน จากการสะสมโควต้าครบใบเหลืองสองทีมนี้อยู่ในช่วงที่กำลังขาดความมั่นใจมือเหมือนกันเลย พอนัดเปิดสนามศักราชใหม่ทั้งสองทีมไม่ชนะทั้งคู่เลย แต่ถึงอย่างนั้นวันนี้ส่วนตัวมองว่าเกมบอลถ้วยแบบนี้ฟิออเรนติน่าในฐานะเจ้าถิ่นมีลุ้นเข้าวินมากกว่า เนื่องจากพวกเขามีสถิติในบ้านที่ดูดี คว้าชัยมาถึง หก นัดซ้อน แมตช์นี้มีปัญหาขาดนักเตะที่ไปรับใช้ชาติ ที่เหลืออยู่ถือว่าทดแทนได้ทำให้วันนี้มองถึงว่าการเข้าวินแบบไม่ต้องสงสัย ยังไงคู่นี้ผมก็ขอเอาใจเชียร์ฟิออเรนติน่าครับ และวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆให้พี่ๆ เอฟ ซี เล่นกันด้วยนะครับ ใครที่ทายผลแพ้ชนะของ สอง คู่นี้ถูกรับรางวัลไปเลย สองร้อย บาท แต่ถ้าหากคู่ไหนเสมอถือว่าเป็นโมฆะนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ช่องบอลสเต็ปสองชี้ตรงเป้าขอตัวลาไปก่อนนะครับ